มากันที่นี่ดีกว่านะคะ Cinderella ตอนนี้น่าจะเข้าโรงฉายกันแล้วนะคะ ก็มี Swarovski นี่แหละค่ะ เป็นเครื่องประดับหรูหราให้กับ Lady Tremaine และตอนนี้นะคะเขาก็ออกมาแล้วนะคะ ชื่อว่า Tremaine Collection ค่ะ
Collection was on the back of Cinderella, so there had to be some
Sandy Powell นะคะนักออกแบบเสื้อผ้าชื่อดังแห่งฮอลลี
the movie Cinderella.
วูดเจ้าของ
The jewellery was very big
รางวัลออสการ์สามสมัยได้จับมือกับแบรนด์ดัง Atelier Swarovski
and quite often
ออกคอลเลกชันเครื่องประดับสุดหรู Tremaine Collection ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวละคร Lady Tremaine
for me that
แม่เลี้ยงใจร้ายซึ่งรับบทโดย Cate Blanchett ในภาพยนตร์เรื่อง Cinderella เวอร์ชันล่าสุดของผู้กำกับ Kenneth Branagh เครื่องประดับคอลเลกชันนี้นะคะมีทั้งหมด แปด ชิ้นด้วยกันค่ะ ประกอบด้วยสร้อยคอ ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ กำไลข้อมือราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ต่างหูราคา สามร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ และแหวนราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งแต่ละชิ้นนะคะก็มีให้เลือก สอง แบบค่ะ คือแบบคริสตัลสีทองจาก Swarovski หรือแบบมรกต แซนดี้ พาวเวลนะคะเผยว่าตัวละคร Lady Tremaine แม้ว่าจะเป็นวายร้ายของเรื่องนะคะ แต่ว่าเธอนั้นค่ะ มีรสนิยมทางแฟชั่นที่ดีมาก เธอสวยสง่าในทุกชุดที่สวมใส่ เครื่องประดับของเธอจึงต้องแสดงออกให้เห็นว่ามีระดับกว่าคนทั่วไป แซนดี้นะคะยังบอกอีกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้มีโอกาสทำเครื่องประดับที่สามารถนำมาใส่ได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ได้ใช้เฉพาะในการแสดงภาพยนตร์เท่านั้น ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับเธอมาก ส่วนตัวเธอนั้นนะคะชอบแหวนเป็นพิเศษ เพราะว่าสามารถเข้ากับเสื้อผ้าได้ทุกชุดค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่แบรนด์ดัง Atelier Swarovski นั้นทำงานร่วมกับเหล่านักออกแบบเสื้อผ้าชื่อดัง ก่อนหน้านี้นะคะก็เคยทำงานร่วมกับ Eric Damon ผู้ออกแบบเสื้อผ้า Gossip Girl และ Sex and the City Fame และ Zaldy Coco ผู้ออกแบบเสื้อผ้าให้นักร้องดังอย่าง Britney Spears Beyoncé และ Lady Gaga มาแล้ว โดยนับตั้งแต่ Atelier Swarovski เปิดแบรนด์มาได้ แปด ปี ก็ได้ทำงานร่วมกับดีไซเนอร์ชื่อดังจากวงการต่างๆ มาแล้วกว่า ห้าสิบ คนด้วยกันค่ะ
Well, the Atelier Swarovski collection was on the back of Cinderella.
เรียกว่าภาพยนตร์ Cinderella นะคะ ทุกชุดที่เขาใส่ในภาพยนตร์นั้นนะคะ มีออกมาขายให้เราได้ใส่กันจริงๆนะคะ คราวที่แล้วก็รองเท้านะคะจำไม่ได้ว่าจะเป็นของ Jimmy Choo หรือ Manolo Blahnik นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเครื่องประดับนะคะ เราก็ไปหาซื้อกันได้ค่ะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับ High So Happenings นะคะ และชุดพิธีกรในวันนี้ขอขอบคุณมันชูค่ะสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
แหม
อ่ะวันนี้สวยเหมือนหมี
นึกว่า นึกว่าน้องนัชชาลูกสาวพี่บ๊อบ พอพูดเสร็จปุ๊บก็ต้องเต้นเต้นเต้น
แล้วเบรกสักครู่ช่วงหน้ากับ True Visions Update ครับ